สวัสดีวันหยุดค่ะทุกคน วันนี้เช่นเคย เจจะพาทุกคนไปกับร้านน่าทานที่เจรวมไว้ให้แล้ว แล้ววันนี้เจจะพาทุกคนไปตะลุยกินร้านหมูกรอบที่ทุกคนห้ามพลาด มากันที่ร้านแรกร้านอ้วนๆบะหมี่หมูกรอบ ใครชอบกินหมูกรอบต้องมาเดิน หมูกรอบร้านนี้น่าทานมาก เพราะแผ่นใหญ่ให้เยอะ ให้กันแบบจุกๆ แล้วที่พิเศษกว่าร้านอื่นคือ หนังต้องพองหั่นมาแล้วต้องฉ่ำไม่แห้ง และที่สำคัญเปิดมาแล้วกว่า 10 ปี รับประกันความอร่อยได้เลย วันนี้เจมาจัดกับบะหมี่หมูกรอบแห้งโคตรดีเลย น้ำราดฉ่ำๆไม่หวาน ไม่เค็ม หมูกรอบโคตรดี อันนี้แบบเข้ากันสุดๆ แล้วที่ร้านไม่ได้มีแค่เมนูหมูกรอบ หมูแดงเขาก็เด็ดเกี๊ยวน้ำก็ไส้แน่น เอามีอะไรดีๆบ้างร้านนี้ แถมเส้นบะหมี่เขาคือเหนียวเด้ง หมูแดงคือไม่มันมาก ได้เนื้อกันเน้นๆเลย เอาเป็นว่าใครชอบหมูแดงหมูกรอบต้องร้านนี้ เจแนะนำว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ ไปต่อกันกับร้านที่ 2 ร้านเฮียตีบางกรวย ร้านนี้เปิดขายกว่า 30 ปี น้ำราดร้านนี้ก็คือฉ่ำหมูกรอบของเขาคือกรอบหนังฟูมาก กัดไปทีก็คือดังไป 3 บ้าน 8 บ้าน เป็นหนังที่ไม่ติดเนื้อ เจไม่ค่อยเจอร้านหมูกรอบหนังพองแบบนี้ที่ไหนยากมาก ทางร้านเขาก็ยังมีก๋วยจั๊บน้ำข้นหอมๆ เครื่องแน่นๆให้ลองทานกันไปอีก เจชอบก็ตรงเครื่องในไม่มีกลิ่นคาว หอมเครื่องเทศอร่อยไม่เหนียว แต่ความนุ่มแบบเต็มๆ ราคาเริ่มต้นที่ 55 บาท สายหมูกรอบต้องไม่ลอง ร้านเขาตั้งอยู่ที่ซอยสามัคคีตรงข้ามบิ๊กซีมินิเลยนะ มากันกับร้านที่ 3 ร้านข้าวหมูแดงเลิศรสเจ๊ซอย เป็นร้านในตำนานที่เปิดยาวนานมา 60 ปี ร้านนี้เจ๊บอกเลยว่าต้องรีบไป บางวันขาย 4 ชั่วโมงก็หมดแล้ว หมูกรอบของร้านเขาดีมาก มันน้อยน้ำราดฉ่ำมาก เป็นรสไม่หวานมากแต่หอมเวอร์ นอกจากนี้ทางร้านก็มีหมูแดงที่ขายดีอีกเมนู เนื้อไม่แข็งกระด้าง เข้ากันมากกับน้ำราด แถมทางร้านมีน้ำซุปร้อนๆ เป็นแกงจืดให้ซดด้วยนะ เรื่องราคาคือดีมาก ราคาเป็นกันเองแถมให้เยอะ ราคาเริ่มต้นที่ 50 บาท ไปค่ะสายหมูกรอบร้านตั้งอยู่ที่บรรทัดทองจุฬาซอย 18 เลยนะ มาต่อกับร้านที่ 4 ร้านข้าวหมูแดงสนามหลวง ร้านนี้เป็นตำนานคู่สนามหลวงและขายยาวนานมา 50 ปีเลยนะพวกเธอ ร้านนี้เด็ดมาก เปิด 6 โมงเช้าถึง 11 โมงเช้า แต่ขายได้ไม่ถึง 3 ชั่วโมงร้านเขาก็ขายหมดแล้วเธอ น้ำราดของทางร้านได้รสความดั้งเดิมโบราณ ไม่หวานมาก หมูกรอบนี่เด็ดมากกรอบนอกนุ่มใน ราดด้วยน้ำราดของร้านคือฟินมาก เจลองทานแล้วใจฟูสุดๆ และเนื้อหมูแดงของเขาไม่แข็งกระด้าง นุ่มมาก เรื่องราคาเฮียแกคิดจานเริ่มต้น 50 บาทเท่านั้นนะ ไปค่ะพวกเธอ ร้านตั้งอยู่ที่ซอยสุขา1หลังกระทรวงไหมไทยเลยนะ มากันกับร้านสุดท้าย ร้านหมูกรอบวงเวียนใหญ่ ร้านนี้เขาขึ้นชื่อเรื่องความกรอบของหนังหมูสุดๆ ตัวหมูกรอบมีให้เลือก2แบบ มีแบบมันมากกับมันน้อย ใครชอบแบบไหนจัดแบบนั้น เท่านั้นยังไม่พอ เพราะส่วนของหนังหมูคือโคตรดี กินกับน้ำจิ้มแล้วฟินสุดๆ ตัวเนื้อชุ่มฉ่ำจุยซี่มากๆ และร้านเขาไม่ได้ใช้น้ำมันเก่าเลยนะจ๊ะเธอ แถมเวลาทอดเขาใส่ใบเตยลงไปด้วยเพื่อเอากลิ่น รับรองว่ารสชาติของหมูกรอบไม่เหม็นหืน หอมกลิ่นใบเตยจางๆ กรอบอร่อยสุดๆ ร้านหมูกรอบวงเวียนใหญ่เขาเริ่มต้นราคาขีดละ 70 บาท แล้วหมูกรอบแต่ละชิ้นที่เขาหั่นมาคือชิ้นใหญ่เวอร์แถมราคาถูกจนตะลึง และที่สำคัญอร่อยมาก เจรับรองว่าพวกเธอไม่ซื้อกันแค่ขีดเดียวแน่ๆ ร้านตั้งอยู่ที่อนุสาวรีย์พระเจ้าตากสิน ริมถนนฝั่งเมอรี่คิงเก่าเลยนะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ร้านที่เจรวมมาให้ เจบอกเลยว่าใครสายหมูกรอบเจแนะนำแวะไปลองชิมความกรอบกันได้เลยจ้า